สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมา สาธิตให้ชมนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ ซึ่งครูทำเสร็จแล้วนะคะ เป็นเสื้อยกทรงแบบคอห้าเหลี่ยม ซึ่ง ผูกโบน่ารักน่ารักนะคะ ถ้านักเรียนไม่ต้องการโบ นักเรียนก็สามารถเย็บแค่ไหล่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นยาวๆ นักเรียนก็เย็บแค่ไหล่ก็ใช้ได้เลยนะคะ ฟองน้ำไม่ได้ใช้ ใช้เป็นใยสังเคราะห์ใยเสริมนะคะ ถ้าใครต้องการก็สามารถสอบถามได้ที่เพจนะคะ แล้วด้านหลัง ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คอห้าเหลี่ยมเช่นกัน เราสามารถจะเป็นซิปหรือติดตะขอติดกระดุมได้เลยนะคะ แล้วแต่นักเรียนชอบ และ หลังจากที่เรา ทำ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ชิ้นหน้าเห็นไหมคะ ข้างบนสีหนึ่งข้างล่างสีหนึ่งเห็นไหมคะ นี่ข้างในนี่เป็นซับในเห็นไหมคะ ตรงรอยกุ้นเห็นไหมคะ พอครูกุ้นเก็บงานแล้วเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ คราวนี้เราจะมากุ้นเก็บคอนะคะ กุ้นคอก็โดยนักเรียนก็เอา ผ้าเทปอันนี้แหละ ที่ครูซื้อมาใช้นี่นักเรียนก็ทำตามเลยนะคะ ใครไม่มีก็ไปตัดผ้า ที่เป็นซับในตัดผ้าเฉลียงนะคะ กว้างประมาณ1นิ้วนะคะ ไปคุ้นเอานะคะ หรือเราจะใช้ผ้าคุ้นสำเร็จรูปมันก็เล็กเกินไป แต่ถ้าเราตัดเอาเองมันก็จะพอดีก็ประมาณ3เซนนะคะ ตัดใหญ่ประมาณ3เซนเพราะว่าเราต้องพับด้วย อันนี้มันเป็นแบบมันมีริมอยู่แล้ว เราไม่ต้องพับ เราแปะไปเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ นักเรียนก็ทำตาม แล้วก็เอาตัวเสื้อหงายขึ้นนะคะ เอานี้ไว้ข้างล่างนะ เอาผ้ากุ้นไว้ข้างล่าง นักเรียนก็วางซ้อนไปอย่างนี้นะคะ วางทับไป แล้วเราก็ เย็บ ตามเส้นนะคะ เย็บ ระวัง ให้เขาเกาะชิ้นผ้ากุ้นข้างล่างด้วยนะ นักเรียนก็ค่อยๆเย็บตามเส้นไป เราก็จะกุ้นคอหลบเข้าด้านในนะคะ ตรงมุมนี้ก็ต้อง ระวังหน่อยพยายามให้เขาเป็น มุมถ้าไม่ได้มุมก็เขาอาจจะเป็นมุมตัดนิดนึงก็ได้นะคะเพราะว่าผ้ามันหนา เราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแหลม ปิดเลยก็ได้นะคะให้เขา เป็นไปตามธรรมชาติของเขานะคะ นักเรียนก็เลี้ยวมา ยกทรงมันจะเป็นลักษณะที่อุปกรณ์มันเยอะทีนี้บางอย่างเราไม่หาซื้อไม่ได้เราก็ พลิกแพลงเอานะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ผ้ากุ้นก็จะอยู่ด้านนอกอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็เจียนตะเข็บให้เขาเล็กลงนะคะตะเข็บให้เล็กลง พอเล็กลงแล้วด้านนี้ก็ตรงนี้ถ้ามันหนาเราก็เจียนออกนะคะ เราก็ทำให้เล็กลง แต่อย่าให้ไปโดนผ้ากุ้นนะเพราะผ้ากุ้นมันจะลุ่ยออกนะคะนักเรียนก็ตัดให้โดนแต่เฉพาะผ้าที่เป็นผ้าลูกไม้ ที่เป็นผ้าที่เราโชว์พอได้อย่างนี้เสร็จนักเรียนเดินล้มตะเข็บมันอย่างนี้นะคะ ผลักผ้าที่เป็นผ้ากุ้นมาทางนี้นะคะแล้วก็ล้มตะเข็บไปหนึ่งเส้นนะคะ เพื่อเก็บงานนะคะเพื่อให้เวลาพับเข้าไปข้างในแล้วมันจะเรียบสวยถ้าเราเดินล้มตะเข็บนะคะ ตรงนี้ก็ดึงมาให้เขานั่น นะคะพอเราล้มตะเข็บเสร็จแล้ว ครูหาสีที่มันแตกต่างเพื่อให้นักเรียนเห็นงานได้ชัดเจนนะคะคราวนี้เราก็พับลงอย่างนี้เห็นไหมคะ เราพับเข้าด้านในเห็นไหมคะเขาก็ตะเข็บเขาก็จะไปอยู่ด้านล่างนะคะ ผ้าคูนเขาก็จะไปอยู่ด้านในนะคะนักเรียนก็พับเข้าไปอย่างนี้นะคะแต่ตรงนี้มันจะมีปัญหามันแข็งหน่อยเพราะว่ามันหลายชั้น ให้นักเรียน ขีบตะเข็บให้เหลือน้อยๆที่สุดนะคะตรงนี้แถวๆนี้ แล้วบางอันนักเรียนเห็นไหมที่เขาทำขายเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นทุกคนแหละมันจะไม่ค่อยสวยมันจะไม่เรียบร้อยตรงนี้เขาก็แก้ไขโดยเขาหาลูกไม้มาแปะตรงนี้นะคะเราก็สามารถทำได้นะคะตรงนี้ถ้ามันไม่ลงนักเรียนใช้ค้อนนะคะเอาค้อน ทุบทุบทุบให้มันลงไปนะแต่ว่าครูจะใช้อันนี้ทุบ ไหนล่ะ นี่ ครูจะใช้อันนี้ทุบนะคะ เราจะทุบอย่างนี้นะคะ ทุบให้เขาลงไป แต่ว่าเดี๋ยวไปทุบที่พื้นนะคะ ทุบที่จักรไม่ได้ พอเราทุบแล้วเขาก็จะลงไป เราถึงจะเย็บได้นะคะ เห็นไหมคะ พอทุบแล้วตรงกลางนี่เขาก็จะลงไป ถ้าใครไม่มีไอ้อย่างนี้ก็เอาค้อนก็ได้ ค้อนเล็กๆ ค้อนตอกตะปูเรานี่แหละ หาอันเล็กๆมาใช้นะคะ เราก็เดินทับคิ้วไปนะคะ เพื่อยึด ให้ผ้ากุ้นเขาไปติด กับตัวเสื้อนะคะ เป็นการเก็บตะเข็บ เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็เย็บมา พอมาถึงตรงนี้เขามาต่อไม่ได้เพราะมันหนา เราก็ย้ำไว้ก่อน นะคะ ไม่เป็นไร เราก็ย้ำไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรา ก็มาเย็บอีกฝั่งหนึ่ง พอมาถึงตรงนี้มันไม่ถึงกัน แล้วก็ปล่อยเขาเลย เวลานั้นเราก็อาจจะหา ดอกไม้เก๋ๆมาแปะตรงนี้นะคะ หรือไม่แปะก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะ อีกด้านหนึ่งก็พลิกกลับมาด้านนี้ นะคะ ก็เย็บ เอาผ้ากุ้นพับเข้าไปด้านในตัวเสื้อนะคะ นี่เห็นไหม เก็บงานนะคะ เก็บงาน เก็บ เป็นสาบหลบเข้าไปด้านในนะคะ เขามาได้แค่นี้ก็แค่นี้นะคะ ตรงกลางไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันหนา เดี๋ยวเข็มหัก นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ ตรงกลางปล่อยเขาเลย เดี๋ยวเราก็สอยเอานะคะ สอยให้ตรงนี้ให้เขาติดกัน แล้วเราก็หาดอกไม้มาแปะก็ได้ หรือไม่แปะก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวครูให้ดูชัดๆ หลังจากที่เราหลบสาบแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงกลางมันอาจจะ ห่างนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ตามลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้เราก็แก้ไขโดยหาดอกไม้มาปิดนะคะ หาดอกไม้สวยๆมาปิดหรือสอยไว้นะคะ จากนั้น เราก็จะมาทำชิ้นหลังนะคะ อันนี้ตรงนี้รักแร้ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปทำชิ้นหลังเสร็จแล้วเราก็มาทำตรงสาบ ตรงสายที่เป็นโบนะคะ คราวนี้เราก็ทำชิ้นหลังนะคะ โดยเราเย็บเกล็ดให้เรียบร้อยนะคะ ซับในเนา แล้วก็เย็บเกล็ดให้เรียบร้อย เกล็ดตรงนี้นะคะ ตะเข็บข้างอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เราจะใส่ซิปหลังนะคะ คราวนี้ตรงนี้เราก็ต้องใส่ขอบให้เป็นลักษณะนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปผูกโบนะคะ นี่คือด้านหลังเราทำไว้สองข้างเลยเหมือนกันนะคะ วิธีจะทำยังไงให้ได้แบบนี้นะคะ ครูก็จะทำชิ้นหน้าให้ดูหลังจากที่เราเย็บไว้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ขอบตรงรักแร้นี่นะคะ ก็เริ่มจากให้นักเรียนเดินกันยืดนะคะ คือเดินตามตะเข็บที่เราจะเย็บ เดินเปล่าๆก่อนครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนักเรียนก็หากรรไกรเล็กๆขีบนะคะ แต่อย่าให้เลยเส้นนะ ขีบเพื่อให้เขาโค้งได้นะคะ เวลาเราไปประกอบ นะคะ นักเรียนก็ขีบไว้ก่อน พอขีบเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขีบไว้อย่างนี้ จากนั้นแผ่นนี้นะคะ แผ่นที่เป็นสายนะ เราก็ตัดเอาไว้เนาให้เรียบร้อย แล้วก็ลองชั้นที่จะเย็บกลับนะคะ ลองชั้นที่จะเย็บกลับ เอาเข็มหมุดกลัดให้ดี นะคะ จากนั้นเราก็จะเย็บ โค้งด้านในที่เป็นรักแร้นะคะ เย็บให้สุดเลยนะคะ โดย เราก็เย็บไปให้สุด ตามเส้นนะคะ มีชั้นตัวโชว์ แล้วก็ชั้นซับในนะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งชั้นรองล่างนะคะ ทั้งหมดก็จะมี3ชิ้นเทิร์นกันอยู่นะคะ นักเรียนก็เย็บตามรูปรักแร้มาเลยนะคะ พอเย็บเสร็จ เห็นไหมคะ เย็บเสร็จ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็ขีดริมนะคะ ฝั่งนี้ เราก็เปิดช่องนี้ไว้นะคะ ที่เราทำเครื่องหมายไว้ ตรงที่แขนเสื้อมันจะไปชนกันนะคะ ตรงที่แขนเสื้อจะไปชนกัน นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนดู ตรงที่แขนเสื้อเขาจะไปชนกัน นักเรียนก็ไล่มาตั้งแต่ตะเข็บข้างมาถึงตรงนี้เห็นไหมคะ เราก็จะมีเครื่องหมายทำไว้นะคะว่า เราจะเย็บไปถึงตรงไหนนะคะ นักเรียนก็เอา ปากกา แต้มไว้นะคะ จากนั้นนักเรียนก็เย็บจากตรงนี้มา ตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ช่องนี้เราจะเปิดไว้นะคะ สุดเลย ฝั่งนี้ก็เย็บปิดนะคะเย็บปิดเลยปลายโบ เย็บปิดเลยนะคะ เสร็จคราวนี้เราก็ปิดเครื่องก่อนแล้วก็มาตัด เอาด้ายเนาออกก่อนนะคะเหลือแต่ด้ายเนาช่วงนี้ไว้ เอาด้ายเนาออก นะคะเข็มหมุดก็เก็บออก เราควรจะเนาไว้นะคะเวลา เรากลับออกมามันจะสวยนะคะมันจะเรียบสวยมันจะไม่บิด นะคะถ้าเราไม่เนาไว้บางทีพอเย็บกลับออกมามันบิด นะคะเอาเข็มหมุดออก ทั้งสองด้านเลยด้านที่เราเย็บเป็นกรอบรักแร้ไว้แล้วเราก็ เอาด้ายเนาออกนะคะ พอด้ายเนาออกเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็เอากรรไกร ตัดนะคะตัดให้ตะเข็บเล็กลง ตัดให้ตะเข็บเล็กลงนะคะ ก็ตัดให้เล็กลงเพื่อที่เดี๋ยวเราจะกลับ ให้เป็นสายโบนะคะสายโบที่ไหล่ นักเรียนก็ ตัดตะเข็บเล็กลงก่อนนะคะ พอมาถึงด้านนี้นะคะตรงที่เราเว้นช่องไว้ นะคะนักเรียนก็ขีดตรงมุมนะคะตรงมุมที่เรากำหนดว่าเราจะเอาไปชนกัน นะคะขีดนะคะ จากนั้นส่วนที่เป็นโค้งอย่างนี้นะคะโค้งที่เป็นรูปรักแร้นี้นักเรียนก็ขีดนะคะ เดี๋ยวเวลากลับตะเข็บตรงนี้มันจะได้ไม่ตึงนะคะ ก็ขีดอย่างนี้นะคะ พอขีดเสร็จนักเรียนก็พลิกนะคะพลิกเอา ให้โบให้เป็นรูปโบออกไปด้านโชว์นะคะโดยเดี๋ยวทำให้ดูใหม่โดยนักเรียนค่อยๆ กลับเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วหาไม้เสียบลูกชิ้นยาวๆเสียบเข้าไปนะคะแล้วก็ค่อยๆดัน ดันดัน ดันให้เขากลับไปด้านหน้านู้นนะคะ ให้กลับอีกทางหนึ่งให้เขาทะลุมาอีกทางหนึ่งเห็นไหมคะ พอทะลุมาแล้วเอาไม้ออกแล้วเราก็ลูด ออกมาอย่างนี้นะคะ หาเข็มสะกิดมุมหน่อยให้มุมออกมาสวยๆนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะเราก็ขีดดึงออกมาให้เขาได้มุมสวยๆนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เนานะคะเนาเพื่อที่เราจะเดินคิ้วนะคะฝั่งนี้เราก็เดินกันยืดทั้งสองด้านเลยนะคะเดี๋ยวเราเดินกันยืดไว้ก่อน เดินเปิดเดินกันยืดไว้ทั้งสองด้านนะคะ เราไปประกอบกันมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่งั้นมันบานออกบานออกเย็บยากนะคะ เราต้องเดินให้เขาอยู่กับที่ให้เขาไม่ยืดออกไปนะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ส่วนที่เราจะไปเข้ากับแขนเสื้อนะคะเอาดึงด้ายเนาออกก่อนก็ได้ เพราะว่าเรามีเส้นอยู่แล้วนะคะ เราก็เอาตัวเสื้อมาเราจะต้องเย็บเขาเข้าไปอย่างนี้ นะคะเราจะต้องเย็บ ให้เขาเข้าไปอย่างนี้ นะคะเราจะต้องเย็บให้เขาเข้าไปอย่างนี้ทีนี้เราก็ต้อง หงายขึ้นนะคะหงายขึ้น แล้วก็เอาวางให้ตรงเส้นกันนะคะเส้นตะเข็บข้างกับเส้น รักแร้ให้ตรงกันนะคะนักเรียนดู นะคะค่อยๆเย็บ จับให้เขาตรงกันนะคะ ตรงไหนที่เขาเป็นมุมเลี้ยวนักเรียนก็จับผ้านี้เลี้ยวตามนะ เพื่อความสวยงาม นะคะเขาก็จะสุดพอดี ที่เหลือ เห็นไหมคะเขาก็จะเชื่อมกันพอดีที่เหลือก็ให้นักเรียนไปเนานะคะเนาฝั่งนี้เนารอบเลยแล้วก็อันนี้ก็พับปิดนะคะแล้วเราก็เดินคิ้วรอบนะคะก็จะเป็นเหมือนอันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนอันนี้นะคะ เราก็จะไป เห็นไหมคะพอเย็บแล้วตะเข็บเขาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเราก็เนาขอบทั้งหมดเลยรอบมานี้นะคะแล้วก็พับ อันนี้นะคะพับเข้าไปเนาแล้วเราก็มาเย็บด้านหน้าให้เป็นขอบนะคะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะให้ดูค่ะ